จากนี้ไป จะลงไปเดินจงกรม อีกครั้งหนึ่ง มาตั้งสติกับความ รู้สึกในฝ่าเท้า หรือในเบื้องต้นเพื่อให้จิต หายความฟุ้งซ่าน เบื้องต้น ก็อาจจะ ใช้บทสวดมนต์ ดูความรู้สึกในกายตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงเท้า ให้ผ่อนคลาย รู้ตัว แล้วก็ให้โฟกัสลงไปที่ความรู้สึกในฝ่าเท้า ใช้คำ บริกรรม เช่นพุทโธ กำกับก็ได้ สำคัญที่ความรู้สึกตื่นรู้อยู่ในปัจจุบัน กำหนด สิ่งต่างๆที่อยู่ข้างทาง เป็นระยะระยะ ว่าเป็นจุดสังเกต ว่าเรา ยังอยู่ในปัจจุบัน กับ อารมณ์ กรรมฐานคือสิ่งที่เรากำหนด หรือไม่ ถ้าจิตเผลอ รู้ตัวแล้วตั้งต้นใหม่ไม่ต้องท้อแท้ไม่ต้อง หดหู่เบื่อหน่าย ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าเราทำบ่อยๆจะเผลอน้อยลง ถ้าเผลอรู้เร็ว เร็วขึ้น ปล่อยวาง ได้ง่ายขึ้น เป็นผลการกระทำ อย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง ใช่